เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับการขยับของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน23ปีกับชุดที่จะมีเกมอุ่นเครื่องในช่วงเดือนมิถุนายนครับมาแล้วครับเอราวัณกานิเย่ครับดาวเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส return สู่แคมป์ทีมชาติไทยอีกคำรบครับงานนี้มาดู23รายชื่อกันครับสำหรับทีม U23 ปีมีใครบ้างพร้อมบทวิเคราะห์เจแปนเวคะนองครับกับระบบใหม่เพราะว่าทิศทางในการทำทีมชาติไทยตอนนี้มันกว้างใหญ่และดูน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาครับกับอัปเดตของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน23ปีล่าสุดครับซึ่งอยู่ภายใต้การคุมทัพของทาคายุกินิชิกายะล่าสุดออกมาประกาศรายชื่อ23แข้งชนิดเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวครับ ไล่เลียงตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับมีทั้งศิราวุฒิวงเรือนคำจากสิงห์เชียงรายณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาจากนครราชสีมามาสด้า FC ชมพัฒน์บุลเลอร์จากชลบุรี FC ขณะที่กองหลังครับก็มีธวัชชัยอินประโคนครับจากนาราขับใน J3 ญี่ปุ่นนะยังมีชนภัทรบัวพันธ์ครับจากนาราขับเหมือนกันวาริชูทองครับจาก BG ปทุมชานนท์ธรรมมาจาก BG ปทุมทีกวินจันศรีจากเมืองทองยูไนเต็ดพลเอกมณีกรจาก PT ประจวบภัทรพลศึกษากิจจากสุโขทัย FC อรรถพลแสงทองครับจากนครปฐมยูไนเต็ดแดนกลางน่าสนใจครับนี่คือการ return กลับมาสู่ทีมชาติไทย U23 นะครับของกองกลางลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสขวัญใจคนไทยครับเอราวัณกานิเย่ครับจากสโมสรโอลิมปิกลียงครับ return กลับมาเป็นที่เรียบร้อยยังมีธนกิจละออไขนะครับที่เล่นกับติอาโมฮิรากาตะ แล้วก็สิทธาบุลล่านะครับจากการท่าเรือเสกสรรราตรีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสยามแยบจากนครราชสีมามาสด้าพงศกรสังคโสภาจากราชบุรีชยพลอดทนครับจากสโมสร นครปฐมครับมีสงครามสมุทรน้ำพึ่งจากโปลิเทโรปฏิภาณชัยโพเทพจากชัยนาทฮอร์นบิลครับส่วนกองหน้า3คนครับยศกรบูรพา ธนาวุฒิโพชัยยศกรชลบุรี ธนาวุฒิหนองบัว แล้วก็ภูวเนศทองขลุยจากทัพหลวงยูไนเต็ดครับ โดยรายชื่อทั้งหมดเนี่ยนะจะมีคิวอุ่นเครื่องในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะครับ 4 มิถุนายน อุ่นกับฮ่องกง U23 แล้วก็ 10 มิถุนายน จะอุ่นกับ UAE U23 ครับ โดยทัพนักกีฬาทั้งหมดเนี่ยจะเข้ารายงานตัวที่อาคาร FA Thailand ในวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับ และจะเข้า การทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทย และจะเดินทางไปเก็บตัวต่อที่ทารารีโซเทลนะครับ และทำการฝึกซ้อมที่สโมสร BG ปทุมต่อไปนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห รายชื่อครั้งนี้ฮือฮาสุดๆ ก็คือการกลับมาของเอราวัณกานิเย่เนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนบอลไทยหลายคนนะครับ จับตามองว่าทำไม เอราวัณกานิเย่ถึงยังไม่มีรายชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดที่จะมีการอุ่นเครื่องกับอินเดีย แล้วก็จะบินไปเจอกับเติร์กเมนิสถานนะครับซึ่งในจุดนี้เนี่ยก็ยืนยัน confirm นะครับว่าดาวเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสเนี่ยยังคงอยู่ในระบบ แล้วก็สายการทำงานของทีม ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่แต่การเข้ามาติดทีม U23 เนี่ยผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายท่านให้ความสนใจแน่ๆนะครับเพราะว่าวิถีของ U23 ตอนนี้นะครับสไตล์กุนซือญี่ปุ่นอย่างทาคายุกินิชิกายะนะครับที่ได้รับฉายาว่าเซตทีมสร้างทีมนะครับในระบบวิ่งสู้ฟัดเนี่ยนะครับน่าจะได้รับความสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าชุด U23 ปีถือว่า น่าจับตามองจะมีทั้งการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน U23 ที่ประเทศอินโดเป็นเจ้าภาพในเดือนกรกฎาคมครับ จากนั้นเนี่ยจะมีคิวแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายน 2568 และสำคัญครับกับฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเดือนธันวาคม 2568 ทั้งหมดนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นรายการนะครับที่อยู่ในระบบฟุตบอลไทยนะครับแล้วก็สร้างนักฟุตบอลไทยขึ้นไปติดชุดใหญ่หลายคนในรอบ 20 ปีที่ผ่านมานะครับแม้ว่ากระแสจะบอกว่าฟรีเกมให้เททิ้งไปแต่ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยซีเกมค่อนข้างจะเป็นรากฐานของฟุตบอลในย่านอาเซียนโดยเฉพาะประเทศไทยเราเลยนะครับเพราะว่าถ้าสังเกตเนี่ยนะครับนักเตะชุดใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยก็ล้วนแล้วผ่านศึกนะครับซีเกมมาด้วยกันทั้งนั้นนะครับแล้วก็ในรายการชิงแชมป์เอเชียเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบรรทัดฐานที่ฟุตบอลไทยของเราพยายามจะไต่เต้าขึ้นไปนะครับแน่นอนประเด็นของการเรียกรายชื่อเนี่ยมันก็ มาสู่นะครับอีกหนึ่งระบบที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย สไตล์ในยุคเจแปนเวย์นะครับที่มีกุนซืออย่างอาจารย์มาซาทาดะอิชิอินะครับแล้วก็กุนซืออย่างนิชิกายะดูU23 เนี่ยนะครับกำลังอยู่ในช่วงคะนองในระบบใหม่เลยเพราะว่ามีรายงานอย่างชัดเจนว่า ทั้งสองกุนซือนะครับพยายามทำงานเชื่อมต่อกันแบบไร้รอยต่อนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับการเรียกตัวชุดใหญ่นะครับในครั้งล่าสุดที่จะไป เล่นกับทั้งอินเดียแล้วก็ไปเยือนเติร์กเมนิสถานค่อนข้างที่จะโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักว่าขาดในเรื่องของผู้เล่นที่แฟนบอลไทยหลายคนอยากให้ ติดทีมชาติละนะครับแต่ก็หลุดไปนะครับแต่หลายเหตุผลก็น่าสนใจนะเพราะว่า เหตุผลของแต่ละคนก็ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นน้องกันเองที่ติดในเรื่องของภารกิจที่จะต้องไปต่อเอกสารทำงานในประเทศไทยนะครับหรือแม้กระทั่งในเคสของนิโคลัสมิเคลสันนะครับที่มีเรื่องของการคุยเพื่อที่จะต้องหาสโมสรใหม่เล่นในฤดูกาลหน้านะครับก็อาจจะไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับตรงนี้มากก็เลยขอ พูดคุยกับทีมชาติไทยก่อนจะมีการประกาศรายชื่อสุพนัทเหมือนตานะครับมีอาการบาดเจ็บอย่างที่เรารู้เราทราบนี่โค้งสุดท้ายหายไปเกือบเดือนแล้วนะยังไม่กลับมาเลยนะครับก็รายชื่อที่ประกาศออกมาของทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่โดนกดดันหนักมากๆเลยก็คือรายชื่อของเอราวันกานิเย่เพราะว่ามีรายงานออกมาว่าเอราวัน comeback จากอาการบาดเจ็บได้แล้วแล้วก็เริ่มมีบทบาท กับสโมสรต้นสังกัดอย่างโอลิมปิกลียง U23 ได้ลงเล่นอะไรทำนองนี้นะครับก็เลยถูกต้องคำถามจนมาถึงบางอ้อนะครับสถานการณ์กับตาลปัตรเลยเข้าใจแล้วว่าระบบ Japan Way วันนี้มันทำงานค่อนข้างจะเป็นส่วนที่แยกกันอย่างชัดเจนนะครับคือผมเชื่อว่าในรายชื่อ U23 เนี่ย อนาคตคือชุดใหญ่แน่นอนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับการให้เอราวัณที่ร้างรานะครับจากทีมชาติไทยไปนานพอสมควรนะโอ้โหไม่ได้กลับเข้าสู่ระบบเลยตอนแรกมีข่าวว่าจะมาช่วยทีม U19 ชิงแชมป์เอเชียแต่บาดเจ็บก่อนดวงแตกก่อนนะครับก็เลยไม่ได้มาดังนั้นเนี่ยผมว่า ในระบบ Japan Way เนี่ยก็คงอยากจะพิถีพิถันนะครับในการค่อยๆผลักดันไม่อยากกดดันให้นักเตะเนี่ยนะครับอยู่ดีๆกระโดดขึ้นมาเล่นชุดใหญ่เลยเนี่ยนะครับแต่ถ้าไปเริ่มตรง U23 น่าสนใจเพราะว่าอย่าลืมว่า U23 มันก็คือทีมชาติใหญ่ชุดใหญ่ในอนาคตอะอย่างนิโก้อย่างเบนเดวิด อย่างผู้เล่นหลายๆคนก็ผ่าน U23 มาก่อนนะครับก่อนจะขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการไม่ผิดแผนจนเกินไปก็ให้เอราวัณกาเนเย่มาสัมผัสบรรยากาศนะครับในรูปแบบการทำงานก่อนไม่ต้องเร่งรีบค่อยๆนะครับนักเตะในระบบเราก็มีให้เลือกจัดสรรใช้งานอยู่แล้วอันนี้เป็นบทวิเคราะห์ของผมนะผมก็เลยมองว่าตอนนี้เจแปนเวย์กำลังอยู่ในช่วงที่คะนองมากนะครับคะนองในแง่ของหลักการแล้วก็วิธีการทำงานที่หลายคนหลายท่านเองอาจจะ เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์หนักนะครับแล้วก็ยังไม่เข้าใจในวิธีการของอีชิแต่ถ้ามองในมุมกว้างๆเนี่ยเราจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่าไม่ใช่แค่อีชิอย่างเดียวยังมีระบบ U23 ที่ทำงานหนักนะครับทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับหลายคนบอกว่าชอบใจมากเลยตอน U23 ไปแข่งโดฮาครับเล่นสนุกเล่นมันเล่นบอลเร็วไม่เน้นผลการแข่งขันนะครับประทับใจแพ้ทุกนัดแต่ว่าอย่างที่บอกหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีพลังอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นมันมีอะไรขับเคลื่อนอยู่ในนั้นแล้วปีนี้นะครับกับทั้งชิงแชมป์อาเซียน U23 นะครับยังมี ชิงแชมป์เอเชีย U23 รอบคัดเลือกด้วยมีซีเกมด้วยเนี่ยหลายคนบอกว่าเล่นเร็วด้วยก็ต้องเอาความสำเร็จมาด้วยนะครับเพื่อสร้างโปรไฟล์ให้กับทีมชุดนี้เวลาผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยจะได้แบบคนนี้ได้แชมป์มาเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการช่วยได้เยอะเหมือนกันดังนั้นผมมองแบบนี้นะครับรออีกนิดนึงนะครับอึดใจนึงให้เวลานะครับคนทำงานได้สร้างสรรค์ผลงานนะครับศิลปินเนี่ยนักร้องก็ต้องเขียนเพลงนะครับแล้วก็ค่อยๆปล่อยทำเพลงนะครับนะหรือสายงานอะไรก็ตามมันก็ต้องใช้เวลาในการขัดเกลานะครับช่วงเวลาที่ทำงานเนี่ยมันต้องได้เรื่องของเสรีอิสระในการทำงานสร้างสรรค์นะครับวันนี้เนี่ยผมว่าทีมชาติไทยของเราอยู่ในจุดนี้กำลังอยู่ในช่วงบิวและสร้างรากฐานให้แข็งแกร่งเพื่อก้าวต่อไปอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนครับใจเย็นๆ รอใจเย็นๆสร้างทีมนะครับกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะครับคุณผู้ชมไม่รู้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับรายชื่อชุดนี้กันได้เลยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ